เรียนแม่ทัพภาคที่ 1 ที่เคารพ กองพลพัฒนาที่ 1 ขอบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อกรุณาทราบดังนี้ การพิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ บันทึกเทปโทรทัศน์กล่าวอาเศียรวาทถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา จัดพิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา จัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษา 70 ล้านซีซี จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ การปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญ สร้างการรับรู้ให้กับกำลังพลเรื่อง การป้องกันการลงทัณฑ์หรือลงโทษที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย การร้องทุกข์ ร้องเรียน และอุทธรณ์คำสั่งศาล พัฒนาความรู้และสมรรถภาพร่างกายให้ทหารกองประจำการเพื่อสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกปี 2568 โดยมีผู้ผ่านการสอบจำนวน 8 นายและเป็นตัวสำรอง 4 นาย จัดทำโครงการประกวดกองร้อยน่าอยู่กองทัพเข้มแข็งภายในหน่วยขึ้นตรงระดับกองร้อย รับการตรวจแนะนำจากชุดตรวจ การพัฒนาคุณภาพชีวิตอุดมการณ์ทหาร และระเบียบวินัยกองทัพบกประจำปี 2568 รับการตรวจกิจการทั่วไปประจำปี 2568 จากกรมจเรทหารบก รับการตรวจสอบภายในจากสำนักงานตรวจสอบภายในทหารบก จัดตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินกำลังพล และทำบันทึกข้อตกลงกับธนาคารกรุงไทย ในการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับกำลังพล ลดดอกเบี้ยสหกรณ์ออมทรัพย์เหลือร้อยละ 4.75 จัดพิธีอำลาชีวิตราชการให้กับทหารกองประจำการ และมอบใบสำคัญทหารกองหนุน ใบประกาศเกียรติคุณ ใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน พร้อมทั้งจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ก่อนปลดประจำการ จัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศกองพลพัฒนาที่ 1 เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับกำลังพลและชุมชนรอบค่าย จัดตั้งศูนย์การศึกษากองพลพัฒนาที่ 1 เพื่อใช้เป็นสถานที่ส่งเสริมการศึกษาของกำลังพลและครอบครัว รวมทั้งทหารกองประจำการ และรับการตรวจเยี่ยมจากชุดตรวจกิจการส่งเสริมบำรุงความรู้หน่วย และศูนย์การศึกษากองทัพบก ให้การต้อนรับพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ในโอกาสตรวจเยี่ยมกองพลพัฒนาที่ 1 พร้อมทั้งตรวจความพร้อมของกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองพลพัฒนาที่ 1 เตรียมการฝึกทหารใหม่โดยยึดปฏิบัติตามระเบียบและนโยบายตั้งแต่ขั้นการคัดเลือกบุคลากรในหน่วยฝึกทำการตรวจสอบการฝึกครูทหารใหม่ให้เป็นไปตามมาตรฐานกรมยุทธศึกษาทหารบก อบรมมาตรการป้องกันโรคลมร้อนและโรคติดต่อ ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในการส่งป่วย จัดให้มีเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าประจำทุกหน่วยฝึก โดยตรวจความพร้อมหน่วยฝึกทหารใหม่ และตรวจการฝึกทหารใหม่ ให้การต้อนรับรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบก ตรวจเยี่ยม พร้อมทั้งให้คำแนะนำตามมาตรการที่กองทัพบกกำหนด จัดพิธีต้อนรับและให้โอวาททหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2568 จัดการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยประจำปี 2568 โดยฝึกกำลังทหารช่างของกองทัพภาคและกำลังปฏิบัติการในพื้นที่ส่วนหลังของกองกำลังเฉพาะกิจร่วมกองทัพภาคที่ 1 โดยใช้พื้นที่ราชพัสดุที่หน่วยรับผิดชอบและเน้นทำการฝึกตามนโยบาย Back to the Basic ทำการฝึกพลประจำเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัยประจำปี 2568 ให้พร้อมปฏิบัติในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทำการฝึก unit school เพื่อเสริมสร้างทักษะในการปฏิบัติงาน โดยในปี 2568 มีแผนทำการฝึกจำนวน 60 เรื่อง อบรมวิชาชีพให้กับทหารที่จะปลดประจำการ พร้อมมอบใบประกาศรับรองวิชาชีพ พร้อมสอบใบอนุญาตขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์เพื่อนำไปประกอบอาชีพหลังปลดประจำการได้ดำเนินโครงการ Army Defense ย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่เมืองชายแดน โดยนำเยาวชน Gen Z ศึกษาเรียนรู้ภารกิจของหน่วยทหาร รวมถึงศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ที่ดีสร้างแรงบันดาลใจทำประโยชน์ให้สังคมอย่างยั่งยืน ปรับปรุงข้อมูลในระบบ LogMIS ให้ถูกต้อง ผู้บังคับหน่วยเข้ารับอบรมจากกรมส่งกำลังบำรุงทหารบก และจัดอบรมขยายผลภายในหน่วย จัดอบรมการจัดการสิ่งอุปกรณ์ประเภท 3 ให้กับเจ้าหน้าที่ของหน่วย และร่วมสังเกตการการตรวจสิ่งอุปกรณ์ประเภท 3 ณ มณฑลทหารบกที่ 18 และนำมาดำเนินการภายในหน่วยให้ถูกต้อง จัดชุดตรวจคุณภาพการประกอบเลี้ยงเป็นประจำทุกเดือน และประเมินคุณภาพอาหารประจำวันโดยทหารกองประจำการ จัดชุดตรวจมาตรฐานงานก่อสร้างเพื่อเร่งรัด และให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามมาตรฐานของกรมยุทธโยธาทหารบก แจกจ่ายน้ำเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน ตามโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ปริมาณน้ำ 90,000 ลิตร สนับสนุนจัดวิทยากรและจัดฐานการฝึกเกษตรทฤษฎีใหม่ ในการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน ภาค 1 รุ่น 6 ประจำปี 2568 ให้กับศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 1 จังหวัดเพชรบุรี จัดชุดวิทยากรบรรยายให้ความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ กับเยาวชนและมวลชน ผู้เข้ารับฟังการบรรยาย 3,726 คน สนับสนุนยานพาหนะและนำนักเรียนในสถานศึกษาที่หน่วยรับผิดชอบจำนวน 6 โรงเรียน เข้าศึกษาดูงาน day trip ณ ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 บางเขน รวมผู้เข้าร่วมกิจกรรม 615 คน อบรมค่ายเยาวชนสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังอุดมการณ์ความรักในสถาบันหลักของชาติ ผ่านกิจกรรมค่ายลูกเสือและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ผู้รับอบรม 3,223 คน จัดกิจกรรม Youth Leader Next Gen 2025 ตามรอยฝันศาสตร์พระราชาสู่ผู้นำยุคใหม่ ในพื้นที่โครงการพระราชดำริที่หน่วยรับผิดชอบ ให้การต้อนรับเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก และบรรยายสรุปแนวทางในการพัฒนาความพร้อมกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย และการจัดเตรียมพื้นที่ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพภาคที่ 1 ผู้แทนกองทัพบกฟิลิปปินส์รับชมการสาธิต ขีดความสามารถยุทโธปกรณ์กองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองพลพัฒนาที่ 1 พร้อมแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ด้านกิจการพลเรือนระหว่างประเทศ ชุดปฏิบัติการโครงการพระราชดำริ ได้น้อมนำพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา และต่อยอด มาดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและช่วยเหลือประชาชนเช่น กิจกรรม Army Delivery Army Barber Delivery พร้อมเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำสมาชิกศิลปาชีพพร้อมผลิตภัณฑ์เซรามิกและผ้าปักไปจัดแสดงในนิทรรศการเพื่อรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ต้อนรับผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และความมั่นคงกองทัพบกเพื่อประสานงานและติดตามความคืบหน้าการดำเนินงาน ด้านสวัสดิการกำลังพลและการพัฒนาหน่วย มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการของหน่วยที่สอบเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยของรัฐ และวิทยาลัยพยาบาลของรัฐระดับปริญญาตรีประจำปี 2567 มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการของหน่วยประจำปี 2568 จำนวน 615 ทุน พร้อมมอบชุดนักเรียน มอบเครื่องแต่งกายให้กับกำลังพล ได้แก่ ชุดปกติกากีแกมเขียวคอพับแขนยาว ชุดฝึกพราง เสื้อกีฬา เสื้อคอปกสีเหลือง และมอบรองเท้าหุ้มข้อหนังสีดำให้กับกำลังพลเพื่อลดค่าใช้จ่าย มอบของอุปโภคบริโภคเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดให้กำลังพลเป็นประจำทุกเดือน จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันปีใหม่และกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ จัดให้มีอาหารกลางวันในทุกวันทำการเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับกำลังพล ปรับปรุงมาตรฐานโรงผลิตน้ำดื่มค่ายศรีสุริยวงศ์เป็นระดับมาตรฐานสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา พัฒนาปรับปรุงสโมสรนายทหารประทวนเพื่อเป็นพื้นที่ออกกำลังกายและสันทนาการนอกเวลาราชการ กองพลพัฒนาที่ 1 ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้